สวัสดีครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องมือสองนะครับ งานประมูลนะครับ ส่วนราชการกรมทางหลวงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งให้ทำให้เรียบร้อยนะครับ จะแถมนะครับ ชุดประแจใบมีดสายสะพายนะครับ ตัวนี้จะส่งไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ลูกค้าโอนเงินก่อนนะครับ ตัวแท้นะครับ คุณวิทูลนะครับ วิสิตนะครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ตัวก้านตัดแท้นะครับ หัวเกียร์แท้นะครับ อ่ะ มาฟังเสียง สตาร์ทติดง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นสองจังหวะนะครับ มิตซูบิชิ ตัวแท้จะปั๊มตัวนูนนะครับ จะสแตมป์ไว้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะยิงยิงเลเซอร์ไว้นะครับ มิตซูบิชิ นะครับ ลองเร่งดู ยังแจ่มเลยนะครับ คุณวิทูลนะครับ เรารับสินค้าได้เลยนะครับ จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของ ในส่วนของ ของคุณ อ่า เดี๋ยวจะทำการแพ็คจัดส่งคุณสำรวยนะครับ สีหาบัณฑิตนะครับ กำแพงเพชรนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาไป ทำเองนะครับ เครื่องเนี่ยแค่เอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ เครื่องสวยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู จะ ใส่ชุด ใส่น็อตคาไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแรป พลาสติกให้นะครับ เป็นตัวแท้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็แค่เอาไปใส่ยึดกับกกหางนะครับ แล้วก็ชุดแฮนด์คันเร่งนะครับ ก็เอาไปใส่เองนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็โอนเงินก่อน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าเอาไปล้างแล้วก็เอาไปประกอบเองนะครับ แบบนี้คืองานดิบนะครับ งานดิบแต่รับประกันเลยว่าติดนะครับ เครื่องดีนะครับ อย่างที่ผมทำทุกตัวจะไม่มีปัญหาคือล้างคาบูล้างอะไรก็สวยละนะครับ คุณ คุณสำรวยนะครับ เรารับสินค้าได้เลยนะครับ จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ